ตอนที่ 3091 ยาทา ได้กำไรแล้วจริงๆ ศิลาและสมบัติมากมายขนาดนี้เอามาจากไหนกันนะ เธอเดินเข้าไปดูไกลๆ อดยิ้มกว้างไม่ได้ รีบสะบัดแขนเสื้อเก็บสมบัติเหล่านั้นเข้าห้องมิติจนหมด เธอเดินวนข้างในครู่หนึ่งเมื่อแน่ใจแล้วว่าไม่มีสิ่งอื่นจึงกลับ ยามเดินอยู่ด้านนอก เฟิ่งจิ่วที่อารมณ์เบิกบานฮัมเพลงเบาๆอย่างห้ามใจไม่ไหว พลางเก็บยาทิพย์ระหว่างเดินกลับไปด้วย ตั้งใจว่าจะเอากลับไปทาห่อแผลให้ลูกศิษย์ที่แขนหักคนนั้น อาจเป็นเพราะมังกรหนังเหล็กสัตว์เทวาระดับ5ตัวนั้นตายแล้วเหล่าสัตว์ตัวเล็กจึงกล้าวิ่งออกมา เธอจับงูสองตัวแล้วใช้กิ่งไม้เสียบไว้ หิ้วกลับไปด้วยตั้งใจว่าจะต้มน้ำแกงงูร้อนๆดื่มสักหน่อย ในอีกด้านหนึ่งเนื้อย่างที่พวกมู่หลิงกำลังย่างอยู่ก็เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วเช่นกันครั้นเห็นว่าท้องฟ้าเริ่มมืดแต่มู่เจียวยังไม่กลับมาจึงอดกังวลไม่ได้ คงไม่ได้เดินไปไกลแล้วกระมัง หรือว่าหลงทางแล้วไม่กระมังมู่จิวดูไม่เหมือนคนที่หลงทางลินเฉิงเซินยิ้มบอกพลางพลิกเนื้อย่างไปด้วย เขาบอกว่าจะกลับมาก่อนฟ้ามืดบางทีอาจกำลังกลับมาแล้ว กัวเจชียิ้ม พวกเจ้าดูนั่นเขากลับมาแล้วทุกคนหันไปดู ก็เห็นเฟิ่งจิวหาบกิ่งไม้กิ่งหนึ่งไว้บนบ่า ด้านหลังกิ่งไม้มีงูสองตัวถูกเสียบห้อยไปมา ทุกคนตกตะลึงเขาไปจับงูหรือมู่จิวเจ้าจับงูมาทำอะไร กัวเจอชีตะโกนถามข้าคิดว่ากลางคืนในป่าค่อนข้างหนาว จึงจับงูสองตัวมาต้มน้ำแกงให้ทุกคนอบอุ่นร่างกายกันหน่อยเอ่ยจบ เขาก็เดินมาหยุดตรงหน้าทุกคนพอดี จึงโยนงูสองตัวนั้นลงข้างๆต้มน้ำแกงหรือ อย่างนั้นดีข้าจัดการเอง ลินเฉิงเส้นลุกขึ้นนำงูสองตัวนั้นไปห้อยไว้กับต้นไม้ ตั้งใจจะถลกหนังแต่จู่ๆก็หันกลับมาไม่สิ พวกเราไม่ได้พกหม้อมาด้วยเฟิงเจียวได้ยินก็ยิ้มยิ้มข้ามี เธอเอาหม้อใบหนึ่งออกมาจากห้องมิติ ลินเฉิงเซินมองเขาอย่างลึกซึ้งครู่หนึ่งก่อนบอกว่ามู่จิวนึกไปถึงว่าเจ้าออกมาฝึกฝนยังพกหม้อมาด้วย ดูท่าเจ้าคงออกเดินทางอยู่ข้างนอกบ่อยๆ ข้าไม่ชอบกินยาเลี่ยงความหิว ชอบกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ชอบกินเนื้อ ฉะนั้นยามออกจากบ้านจึงเตรียมของไว้ไม่ให้ขาด เธอยิ้มก่อนจะดมกลิ่นเนื้อย่างกลิ่นหอมมากเจ้าชอบก็ดี ข้าเป็นคนย่างเอง ลินเฉิงเซินยิ้มบอก ก่อนลงมือถลกหนังงูจัดการทำความสะอาดพลางตะโกนเรียก จือฉีเจ้าก่อไฟอีกกองหนึ่งอีกเดียวจะได้ต้มแกงเลยได้ กัวจือฉีรับคำก่อนจะช่วยอีกแรง ข้าเก็บยาทิพย์ที่ช่วยรักษากระดูกหักกลับมาด้วยประเดี๋ยวข้าบดยาเสร็จจะเอามาห่อให้เจ้า เฟิงเจียวหันไปพูดกับลูกศิษย์ที่แขนหัก ศิษย์คนนั้นชะงัก เขาดูประหลาดใจก่อนมองหน้าเฟิงเจียวและพูดอย่างซาบซึ้งว่าขอบคุณมาก เฟิงเจียวยิ้มยิ้มเดินไปด้านหนึ่งก่อนจะเริ่มบดยาและผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็ใช้ไฟต้มให้เหลวหนืด จากนั้นก็พันแผลให้ศิษย์คนนั้นใหม่ หลังจากใช้กิ่งไม้ดามแขนให้ตรงใช้ผ้าพันอีกรอบ จากนั้นก็ใช้ผ้ามัดไว้และคล้องคอ ส่งผลให้เขาไม่ต้องคอยประคอง หลังจากทำทุกอย่างเสร็จก็บอกเขาว่าเสร็จแล้วต้องเปลี่ยนยาวันละหนึ่งครั้ง จะทำให้หายเร็วขึ้น ยาทานี้เจ้าเก็บไว้รักษากระดูกที่หักได้ดีทีเดียว เธอยื่นยาที่เหลือให้เขา ได้ข้าเข้าใจแล้ว เขารับของไปก่อนมองหน้าเขาแล้วถามอย่างลังเลว่าข้าร่วมเดินทางไปฝึกฝนตนเองกับพวกเจ้าได้ด้วยหรือไม่ หากข้าใช้ชีวิตเพียงลำพังเกรงว่าคงไปได้ไม่ไกล ตอนที่ 3092 อาบน้ำได้สิ มู่หลิงบอกก่อนยิ้มล้วนเป็นศิษย์สำนักดาราคามเหมือนกัน ควรดูแลซึ่งกันและกันอยู่แล้ว ตอนนี้เจ้าตัวคนเดียวอย่างนั้นก็ไปกับพวกเราเถอะ ลูกศิษย์คนนั้นเผยยิ้มดีใจ หน้าตาดูซาบซึ้งข้ารู้จักพวกเจ้า พวกเจ้าเป็นศิษย์ของผู้อาวุโสซื่อเสวียกับผู้อาวุโสมู่ซิน ข้าชื่อเจิ้นไห่เป็นลูกศิษย์ของผู้อาวุโสอีเจิน มูจิว ต้องใส่อะไรในน้ำแกงหรือไม่ ข้าไม่มีเครื่องปรุงที่จะใส่ในน้ำแกง ลินเฉิงเซินจัดการกับความสะอาดงูจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆนำไปต้มในหม้อ ก่อนจะหันมาถามเฟิงจิวข้ามีประเดี๋ยวข้าปรุงเอง เฟิงจิวตอบก่อนเดินไปช่วย ท้องฟ้าเริ่มมืด อากาศในป่าใต้ยามราตรีหนาวเย็นอย่างรวดเร็ว ทุกคนนั่งล้อมวงกินเนื้อย่างซดน้ำแกงงูอยู่รอบกองไฟ พูดคุยไปพลาง ให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปไม่น้อย เพียงแต่พอเห็น เส้าขายจือที่ยังคงไม่ได้สตินอนอยู่ตรงนั้น พวกเขาก็อดกังวลไม่ได้ จึงหันไปถามเฟิงจิวมู่จิว ขายจือจะฟื้นเมื่อใดหรือ อาการของเขายังฝึกฝนในตอนนี้ต่อไปไม่ได้หรือไม่เฟิงจิวที่กำลังกินเนื้อย่างได้ยินคำถามก็กลืนเนื้อลงท้องก่อนตอบว่าพรุ่งนี้ก็ฟื้นแล้วไม่ต้องห่วง แก้พิษให้เขาได้แล้วย่อมไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะ ได้ยินเขาพูดย้ำเช่นนี้ทุกคนจึงพยักหน้า ไม่เป็นไรก็ดีแล้วหากเกิดเรื่องอะไรขึ้นจนทำให้ฝึกต่อไม่ได้ อย่างนั้นก็เป็นเรื่องโหดร้ายเกินไปสำหรับเขา เพื่อการฝึกฝนครั้งนี้พวกเขาเตรียมพร้อมมานานมาก การฝึกฝนที่มีเพียงปีละครั้ง บางคนกระทั่งไม่ถูกเลือกเสียด้วยซ้ำ พอรับจำนวนจำกัดเพียง100คนเท่านั้น เฟิงจิวกินอิ่มแล้วก็ลุกขึ้นบอกว่าข้าไปล้างหน้าล้างตาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เดี๋ยวกลับมาพูดจบก็สาวเท้าเดินไปยังแหล่งน้ำที่ค้นพบไม่ไกลจากที่นี่นัก พอเธอก้าวเท้าออกไปกัวจือฉีก็ลุกเดินตามไปติดๆรอข้าด้วยข้าก็จะไปด้วย เฟิงจิวชะงักเท้าหันกลับมามองเขาก่อนพูดด้วยสีหน้าแปลกๆว่า อย่างนั้นเจ้าก็มาด้วยกันเถอะ เธอหยุดเดินเพื่อรอเขา พอเขาเดินมาถึงก็ไปที่แหล่งน้ำพร้อมกัน แหล่งน้ำที่อยู่ในป่าทึบซุกซ่อนอยู่ภายใต้หญ้ารก ทั้งสองแหวกพงหญ้าออกไม่นานก็เห็นแหล่งน้ำแห่งนั้น มันคือสายน้ำที่ไหลลงมาจากข้างบนไม่ได้มีขนาดใหญ่ แต่น้ำใสมากด้านบนมีก้อนหินจำนวนหนึ่ง บนผิวน้ำมีใบไม้ร่วงที่กำลังลอยวนไปมา เฟิงจิวโน้มตัวลงไปล้างหน้าเสร็จก็ลุกขึ้น จือฉีจะถอดเสื้อผ้าก็ตะโกนลั่นทันทีรอเดี๋ยวมีอะไรหรือ กัวจือฉี หันไปถามเขาเจ้าจะอาบน้ำตรงนี้หรือก็ใช่นะสิกัวจือฉีพยักหน้าหันไปมองลำธารก่อนพูดขึ้นเองว่าลำธารเส้นนี้ก็ไม่ได้เล็กมากอาบได้ไม่มีปัญหา อย่างนั้นเจ้าอาบก่อน เจ้าอาบเสร็จข้าค่อยมา เธอบอกกัวจือฉีมองเขาแปลกๆก็อาบด้วยกันสิผู้ชายด้วยกันจะกลัวอะไร เฟิงจิวมุมปากกระตุกยิ้มบอกว่าข้าไม่ค่อยชินนัก เห็นท่าทางของเขาเหมือนไม่คิดถอดเสื้อผ้ากัวจือฉีครุ่นคิดก่อนบอกว่าอย่างนั้นเอาเช่นนี้ เจ้าอาบก่อนข้าไปดูต้นทางให้เจ้าเผื่อมีสัตว์ร้ายตัวเล็กตัวน้อยผ่านมาดีเฟิงเจ๋อไม่ปฏิเสธเธอตอบตกลงทันทีครั้นเขาเดินออกไปหลายจั้งเธอก็วางค่ายกลรอบๆก่อนจะถอดเสื้อผ้าและอาบน้ำด้วยความเร็ว เธอล้างกลิ่นคาวเลือดที่ติดอยู่บนตัวรวมถึงชะล้างความเหนื่อยล้าทั้งหมดออกไปด้วยกัวจือฉีไม่ได้ยินเสียงและไม่เห็นเงาร่างของมู่จิวที่ลำธารสายนั้นจึงประหลาดใจ เขาเดินกลับไปสองสามก้าวชะโงกหน้าเข้าไปเรียกมู่จิว